ผมอยากเล่นเกมนี้มากครับเดียวผมขอไปต่อสายแลนกับเสาไฟแล้วสายไฟเข้าบ้านไปต่อกับทีวีก่อนนะครับ
น้อง น้องถ้ามันยากขนาดนั้นน้องนะครับ
ลุงเอบอกให้เขาทำให้เล่นผ่านหนวดกุ้งกับก้างปลาได้ไหมครับ
น้อง น้องมึงอย่ายากขนาดนั้นเถอะโทรศัพท์มีทุกบ้านแล้วไหมอะ
ตามบุญชิคเก้นวีครับขึ้นไลฟ์หน่อยครับอย่าเพิ่งมาเป็นหน้าม้าลุงเอยากโดนตบใน อาร์ โอ วี มีทอมแอนเจอรี่ด้วยหรอค่ะคิดถึงวัยเด็กเลยค่ะรอเจ้าขุนทองเข้าเกมนะคะคลั่งลุงเอจนอยากเล่นฉงนค่ะ
ใช่ จริงเหรอ
แต่จริงหรือเปล่าครับลุงที่บอกว่าถ้า donate อวยเกมนี้วันนี้เข้ากลุ่มนินทาเอสคราฟฟรีเจ็ดสิบวันต่ออายุลด
ไม่มี
ห้าเปอร์เซ็นต์
น้องไม่มีกลุ่มนินทาเอ็ดครับน้องตัวเองนะ
ทอมแอนเจอรี่เข้าแล้วเมื่อไหร่มิดกานุตซี่จะเข้าล่ะครับเติมมาเก้าร้อยรอกด
มัน น้อง เติมมาเก้าร้อยโลกดไม่มี
เกเขาให้เอาเพชรมารีวิวมุงห่วงอะไรหนักหนาว่า ใช้เพรสเร็วๆสิ
เป็นอะไรกับเพชรกูวะ
ใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่รู้จักออม
โอ้โห พออย่างนี้ใช้สุรุ่ยสุร่าย เมื่อกี้มึงบอกให้ใช้เพชรกัน
ผมช่วยแชร์คลิปนี้ไปกลุ่มสมาคมคนใจแคบแล้วนะครับแต่ทำไมยอดไลค์ลุงไม่ขึ้นก็ไม่รู้
สมาคม
สมาคมคนใจแก้ว
ตั้งแต่ดูมาหนูชอบที่สุดเลยใช่ครับเพราะแอดนายมาดูหนู
สมาคมคนใจแก้ว
ผมแชร์ไลฟ์นี้เข้ากลุ่มคนแขนด้วนสมาชิก แปดพัน คนแล้วนะครับไลค์ทยอยขึ้นช้าๆนะครับบางคนกดไม่ถึง
น้อง น้อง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  มึงเอาสมาคมคนแขนด้วนมึงเอาดีๆดิ
ถ้าจะเคลียร์ด่านลุงต้องเตรียมบัตรประชาชนใบขับขี่เล่มทะเบียนเครื่องบินนะครับนะโดนปรับ
คนละด่าน น้องคนละด่านไม่ได้เคลียร์ด่านอย่างนั้น เคลียร์ด่านในเกมนี้ไม่ได้เคลียร์ด่านบัตรประชาชนอะไรของมึงมึงรั่วอะไรเนี่ย
สุ่มได้ทอมนี่ใช่ทอมโสดไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วสุ่มได้
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ในเมื่อทอมไม่ได้มึงเอาทอมโสดไปก่อนเลยนะครับ
หัวใจพี่มี
หัวใจพี่มีรอยช้ำ
กูขอทอมมุงสักตัวหน่อยเถอะวะ
มึงเป็นแค้นอะไรวะน้อง มึงแค้นอะไรวะน้อง
จี เอ็ม มุงแจกเพชรหน่อยพอกูสุ่มไม่ได้เพชรเพชรขึ้นมาให้กูเติม ห้าพัน
ทอมมึงเอาดีซีดิมึงขอกันง่ายๆขนาดนี้เลย
เครื่องบินลำนี้